สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งความแล้งเด้อพี่น้อง ความแล้งกับป่าอ้อยพี่น้อง แล้งหนักแล้งจัดปีนี้พี่น้อง ความแล้งทำให้อ้อยตายเป็นบริเวณกว้างพี่น้อง ภัยแล้งนี่คือภัยแล้งเด้อพี่น้อง ก็บ่ต่างจากพืชชนิดอื่นพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ใบอ้อยแห้งแล้วก็กรอบแล้วเด้อพี่น้องสำหรับเบิ่งเด้อพี่น้อง แห้งกรอบแล้วบ่แม่นแต่อ้อยเด้อพี่น้องสำหรับหญ้าที่อยู่คลองอ้อยก็แห้งตามพี่น้อง แห้งไหม้กรอบ นี่คือธรรมชาติที่เรากำหนดบ่ได้เนาะพี่น้อง ซึ่งอ้อยก็ต้องการน้ำมาหล่อเลี้ยง แต่ฝนก็ปีนี้ค่อนข้างที่จะตกยากพี่น้อง นี่คือความแล้งเกือบเดือนพี่น้องที่ฝนบ่ตก เอาภาพมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ต่างจากพืชชนิดอื่นดอกพี่น้อง ก่อนจากกันถ้ามีปัญหาข้อสงสัยหรือว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ